สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ เอ่อ ก็จะเห็น background ด้านหลังนะคะ ตอนนี้รอ boarding เอ่อ flight flight เค แอล เอ็ม นะคะ ไปลอนดอนฮีทโรว์ ก็ยังมีเวลาค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนิดนึงนะคะสำหรับพวกที่จะต้องเดินทางกันช่วงนี้นะคะ ก็เอ่อตอนนี้พี่โหน่งออกมาจากที่สุวรรณภูมิก็เล่ารายละเอียดคร่าวๆนะคะ ไปให้ฟังแล้วว่า มีเตรียมเอกสารอย่างไรบ้างนะคะ ก็ episode ที่แล้วนะคะ ก็พูดถึงว่าเอกสารสามอย่างที่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องมีก็คือตัว location passenger location form นะคะ ซึ่ง จะบ่งบอกว่าเรา quarantine ที่ไหนนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะ quarantine ที่บ้านของเราเอง หรือว่าจะ quarantine ที่ โรงแรมนะคะ ก็ หรือว่าเป็นบ้านญาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะต้องระบุแล้วก็กรอกแบบฟอร์มก่อนการเดินทาง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้น ตัวนี้เราต้องดูวันเวลาที่เราจะมาถึงสนามบิน destination ของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะมาถึงกี่โมง เราจะมาถึงวันไหนนะคะ พี่หน่งเดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ย มันยังเป็นวันศุกร์นะคะ เพราะว่าเลยเที่ยงคืนมา สิบ นาที ซึ่งคนไทยก็ยังถือว่าเป็นคืนวันพฤหัสนะคะ เที่ยงคืน สิบ นาที แต่ว่าจริงๆแล้วคือวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนับเวลาตั้งแต่เที่ยงคืน สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ time difference is six hours นะคะ ก็คือที่ลอนดอนช้ากว่ากรุงเทพ หก ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง calculate เวลาให้ดีๆ ก็คือคำนวณเวลาให้ดีๆว่าเราจะเอ่อมาถึงที่ฮีทโรนี้กี่โมงนะคะ ก็ต้องไม่ ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะสำหรับเอ่อ passenger locate locator form นะคะ ส่วนที่สองก็คือตัวที่ test โควิดนะคะ ผลตรวจโควิดก็จำเป็นที่จะต้องไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้กระบวนการเดียวกันนะคะ การคำนวณเวลาใกล้เคียงกันนะคะ พยายามคำนวณแล้วก็ บวกหรือลบเวลาที่เป็น time difference ในโซนต่างๆที่เราเดินทางด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาที่แตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าอยู่ในโซนที่เวลาไม่ได้แตกต่างกันก็จะคำนวณง่ายนะคะ ก็ก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนการเดินทาง ถามว่า ตรวจยุ่งยากไหม ก็ พี่หน่งใช้บริการของโรงพยาบาล ซึ่งซึ่งใช้เป็น drive thru นะคะ ไม่ต้องรอผลตรวจ คือรอผลตรวจ หก ชั่วโมง แต่ไม่ต้องรอข้ามวันนะคะ ก็อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึง บางคนก็ไปใช้โรงพยาบาลหรือคลินิก คนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ หรือต่างจังหวัด ราคาก็ย่อมเยาลงมา แต่ว่าก็ต้องดูภาษาที่เราแปลด้วยนะคะ ว่าถ้าเรามาที่อังกฤษต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะ ถ้าเราไปฝรั่งเศสก็ต้องเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาหลักนะคะ หรือภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่า destination ของเราเราจะไปที่ประเทศไหนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเอกสารตัวโควิดผลตรวจโควิด test ผ่านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วนของ passenger locator form ได้กรอกเข้าไปในเว็บไซต์เขาเรียบร้อย มันจะมี serial number ที่พี่หนุ่มพูดไปแล้วล่วงหน้านะคะ ว่า serial number จะยาวมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจำกันแทบไม่หวัดไม่ไหวยาวกว่าบัตรเบอร์บัตรประจำตัวประชาชนพวกเราด้วยซ้ำนะคะของคนไทยนะ ก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัว ตัวเอกสารนะคะเอตัววีซ่านะคะ ดูว่าอัปเดตไหมแล้วก็พาสปอร์ตอัปเดตไหมนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่หน่งทำ Fit to Fly ก็จะมี ผลของ Fit to Fly ด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราออกจากกรุงเทพเนี่ยนะคะตมก็จะตรวจ ตรวจเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะคะ โดยละเอียดตั้งแต่เราเช็คอินเลยนะคะพอเราเช็คอินแล้วเราผ่านตมมาตมก็จะดูแค่ตัว พาสปอร์ตกับตัว boarding pass นะคะ เราขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยนะคะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะขอดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เจ้าหน้าที่สายการบินก่อนเราจะ boarding เขาก็ขอดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากเราขึ้นเครื่องแล้วพี่หน่งบิน สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ ลงจากเครื่องมาแล้วเนี่ยก่อนที่จะไป transit นะคะ ที่ จากอัมสเตอร์ดัมมาลอนดอนก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารเราอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากเราตรวจเอกสารแล้วนะคะแล้วก็เช็คกระเป๋า ถ้าเรามีกระเป๋าเดินทางนะคะ อย่างพี่หน่งก็จะมีกระเป๋ากระเป๋าเดินทางเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น กระเป๋า trolley นะคะ แล้วก็เป็น backpack ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีอีกเคาน์เตอร์หนึ่งนะคะ เราเดินไปก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกเคาน์เตอร์หนึ่งก็ขอดูเอกสารซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่ใจนะคะว่าไม่มีการตกหล่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ gate ได้ อย่างพี่โหน่งเนี่ยอยู่ที่ gate D ยี่สิบห้า นะคะ D ยี่สิบห้า แต่เขาตรวจเราตั้งแต่ gate ตรวจตั้งแต่ gate ต้นๆนะคะ ตั้งแต่เราเข้ามาเลยนะคะ อยู่ที่ gate ห้านะคะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตอนนี้รอขึ้นเครื่องนะคะ ก็วันนี้อากาศโอเคนะคะ อากาศก็ not bad นะคะ ก็บรรยากาศก็ใช้ได้ วันนี้ สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ เเดี๋ยวเราเดินทางจากอัมสเตอร์ดัมไปลอนดอนใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไง พี่หน่งก็คงจะอัปเดตว่าไปถึงลอนดอนแล้วเขาตรวจเอกสารอะไรถี่ถ้วนกันขนาดไหนยิบยับกันขนาดไหน ก็เดี๋ยวเราเราก็เดี๋ยวพี่หน่งจะอัปเดตข้อมูลให้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ อย่าลืมนะคะ เอกสาร สาม อย่างที่พี่หน่งเรียนพี่หน่งแจ้งไปแล้วก็คือตัว passenger locator form นะคะ ผลตรวจโควิดนะคะ แล้วก็ตัววีซ่าตัวพาสพาสปอร์ตก็ต้องอัปเดตไม่ต่ำกว่าหกชั่วเอ่อหก หกเดือนนะคะ แล้วก็วีซ่าก็ต้อง valid ด้วยนะคะ ก็ดูให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอกสาร fit to fly แต่เขาจำเป็น แล้วก็ภาษาที่ในในการแปลเอกสารนะคะ ให้ตรงกับ destination ประเทศที่เราไปด้วยนะคะ ว่าเราไปประเทศไหนเขาต้องการใช้ภาษาอะไรนะคะ ในการสื่อสารนะคะ ก็เท่านี้ค่ะ ก็เตรียมร่างกายเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อผลตรวจจะได้ผ่านฉลุยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เวลาอยู่บนเครื่องก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็พักผ่อนเยอะๆ พี่หนุ่มก็ได้นอนพอสมควรนะคะ แล้วก็ ทานอาหารเขาก็มีเสิร์ฟอาหารนะคะ เค แอล เอ็ม ก็อาหารก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น vegetarian ก็มีโยเกิร์ต มี breakfast ก็เป็นโยเกิร์ต มี ผลไม้ มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาหารเขาจะเบาๆ ก็ดีเลยค่ะ ดีเลย อาหารอร่อยใช้ได้ เสิร์ฟเร็วดีด้วยนะคะไม่ ไม่ขั้นตอนไม่พิถีพิถันจนเกินไปนะคะ รวดเร็วกระชับนะคะ ก็ ใช้ได้ค่ะ ก็ปกติไม่ค่อยได้บิน เค แอล เอ็ม จะบิน British Airways เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าจะบินตรงก็เพิ่งจะมา transit เพราะช่วงนี้ flight cancel เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงต้องเช็ค อัปเดต flight ด้วยนะคะ ว่าเราเดินทาง flight ของเรา cancel หรือเปล่า หรือมาสนามบินแล้วจะเสียเวลานะคะ เพราะว่าอย่างตอนที่พี่หนงออกมาจากสุวรรณภูมิเนี่ย ก็มี flight cancel ไม่ต่ำกว่า สิบห้า flight นะคะ ในคืนวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เขาอาจจะเรียนแจ้งผู้โดยสาร แต่เชื่อว่าบางถ้าเป็น flight สั้นๆเนี่ยนะคะเขาอาจจะไม่ได้แจ้งผู้โดยสาร บางทีก็เรา show up ที่สนามบินก็เสียเวลาต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านอีกนะคะ หรือว่าให้ มาแล้วก็ไม่ได้เดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็อย่าลืมอัปเดต information อัปเดตล่าสุดก่อนการเดินทางนะคะ ว่า flight เรายังเดินทางอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็คือสถานที่นี้นะคะ ฟ้าวันนี้ก็ ขมุกขมัวเล็กน้อยนะคะ สิบสี่ องศาก็คงจะเย็นๆนิดนึง ก็คงต้องใส่ jumper นะคะ แต่ก็ไม่ต้องถึงใส่โอเวอร์โค้ท ก็ถ้าใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะคะ ก็มีคนอัปเดตกันพอสมควรแต่ว่า คนที่เดินทางจริงๆแล้วเนี่ยจะทราบว่า ตรวจหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือเอกสารเนี่ยหายนะคะ ถ่ายเอกสารไว้ด้วยนะคะก๊อปเอกสารแล้วก็เก็บไว้ในไฟล์ หรือว่าเก็บไว้ในมือถือนะคะ แล้วก็ passenger locator form เนี่ยอยู่ในอีเมล ก็ง่ายที่สุดก็คือปริ้นออกมานะคะ ถ้าไม่ปริ้นออกมาก็เซฟเอาไว้นะคะ เป็นเป็น เป็นไฟล์นะคะ เป็นเป็นโฟลเดอร์ ก็เปิดง่าย ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อต้องมานั่ง connect นะคะ Wi-Fi ที่ใน airport อย่างพี่หนุ่มก็เสียเวลาก่อนจะ connect เหมือนกัน แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ช้ามากนะคะ แต่ว่าเอ่อถ้าเซฟไว้อยู่ใน Picture แล้วก็เรียงลำดับไว้นะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้างก็เปิดได้เลยนะคะ มันก็ง่ายก็ไม่ต้อง connect กับตัว Wi-Fi นอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ enjoy your flight นะคะ แล้วก็มีท่องเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ใช้เวลาให้ ให้เต็มที่นะคะ ให้เป็นให้เกิดประโยชน์นะคะ บางคนไปเยี่ยมญาติ บางคนไปเที่ยว เป็นคนอะไรก็ก็ขอให้ใช้เวลากันให้ให้ อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ก็พี่หนุ่มก็จะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินทางไกลแล้วก็อดนอนนะคะ ก็ flight ก็ออกดึกด้วย flight take off ประมาณเที่ยงคืนสิบนาที แต่ว่าพอดีผู้โดยสารหายไปสองท่านนะคะ ก็คงจะไปตามหาผู้โดยสารกว่าจะเจอผู้โดยสารก็เกือบเที่ยงเกือบตีหนึ่งนะคะ ก็ทุกคนก็รอกันด้วยใจระทึกว่าสองคน ชายหนุ่มหายไปไหนนะคะ ไม่ทราบว่าตามเจอหรือเปล่าเออถามว่าบนเครื่องนั่งกันยังไงนะคะเออเดี๋ยวพี่หน่งขอแจ้งนิดหนึ่งบนเครื่องนั่งกันยังไง บนเครื่องเขาจะนั่งหนึ่งเว้นหนึ่งนะคะหนึ่งเว้นหนึ่งสมมุติว่าที่นั่งมีสามที่นะคะ ก็คือนั่ง by Windows นะคะ Windows seat หนึ่งแล้วก็ aisle seat หนึ่งนะคะ ตรงกลางจะเว้นนะคะ ปกติก็จะนั่งหนึ่งเว้นหนึ่งหนึ่งเว้นหนึ่งนะคะ แต่บางที flight ไม่ได้แน่นขนาดนั้น บางคนก็จะได้แถวยาวไปเลยนะคะ นอนเหยียดยาวไปเลยสิบชั่วโมงสิบห้านาทีคือแบบ ฟินเวอร์มากเลยนะคะ แบบนอนบนเครื่องเหมือนแบบนอนในเปลเปลเปลเด็กนะคะ แกว่งไปแกว่งมามีอาหารเสิร์ฟด้วยนะคะ ก็จะแบบ enjoy ไปอีกแบบหนึ่ง เพราะพี่หนงเคยชินกับการบิน เพราะฉะนั้นเวลาอยู่บนเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดได้นอนยาวเป็นแถวยาวเนี่ยจะนอนหลับแบบเหมือนเด็กเลยนะคะ เพราะว่าเราเดินทางจนเราชินแล้ว เราไม่รู้สึกว่า jet lag หรืออะไร แต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็มีเหนื่อยบ้างนะคะ อย่าลืมต้องดื่มน้ำเปล่านะคะ น้ำน้ำ mineral น้ำเปล่าเนี่ยให้มากมากนะคะ พยายามดื่มน้ำให้เยอะก็จะไม่รู้สึก jet lag นะคะ จะรู้สึกสดชื่น เพราะร่างกายเราสูญเสียน้ำค่อนข้างมากเวลาเราอยู่บนเครื่องนะคะ นอกจากว่าเอ่อ depress depressure แล้วไอตัวความดันแล้วนะคะ ความกดอากาศแล้วนะคะ ก็ยังรวมทั้งตัว dehydrate นะคะ ร่างกายเราขาดน้ำด้วย แล้วก็อดนอนด้วยนะคะ flight ก็ดึกด้วยนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะผู้โดยสารก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ไม่ได้น้อยเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ จริงๆแล้วก็จะน่าจะเป็นครั้งแรกของพี่หน่งที่มาที่อัมสเตอร์ดัม airport นะคะเพราะปกติแล้ว British Airways flight ไม่ค่อย divert มาอัมสเตอร์ดัมสมัยบินเนี่ยถ้าเกิดว่า อากาศไม่ดีนะคะ เราอาจจะต้องมี divert นะทุกคนพวกแอร์ก็จะแอบดีใจกันเล็กๆนะคะ ว่าอุ้ยฉันจะได้ไปเที่ยวในอัมสเตอร์ดัมอะไรเงี้ย <laughs> แต่สุดท้ายก็ไม่ divert ค่ะ เพราะว่าเหมือนกัปตันจะรู้ว่าพวกแอร์นี่จะดีใจกระริกระรีกันมากนะคะ เพราะอยากเที่ยว แต่ผู้โดยสารจะโกรธมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ flight ที่ก็จะไปลอนดอนเนี่ย มาจากออสเตรเลีย ก็จะเป็น flight ที่มาเยี่ยมญาติ แล้วก็ flight ที่มาทำธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นผู้โดยสารใน business และ first เนี่ยก็คงจะไม่ happy นะคะ ถ้า divert ไปที่อื่นนะคะ เนื่องจากแม้ถึงว่าอากาศจะไม่ดีนะคะ แม้ถึงว่าน้ำมันมีปัญหาหรือเครื่องยนต์มีปัญหาใดๆ เขาก็ยังอยากจะไปถึงให้ให้ตรงเวลา วันนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ viewer ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ยังไงก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เอ่ออย่าลืมติดตามเพจนะคะ ออมง่ายๆ สบายๆ by Air p'nong นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตเพจเร็วๆนี้นะคะ วันที่ สาม นะคะ ก็ลองเออลองดูเพจโฉมใหม่ของพี่หนงนะคะ ว่าเป็นยังไงใส่ไรกว่าเก่าไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ viewer ทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆข้างหลังนี้ก็คือจัดเต็มมาเลยนะคะ ก็คือผู้โดยสารคนจีนนะคะเขาจะใส่ชุดประมาณนี้เลยค่ะ ชุด พี พี อี ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้มากๆสำหรับพี่หนงเนี่ยเดี๋ยวก็ควรจะบอกแล้วนะคะผู้โดยสารก็เข้ามาใน Departure Lounge ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็ bye bye ก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ ก็ มีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตตอนถึงที่ฮีทโธรนะคะ ว่ากระบวนการตรวจสอบเอกสารเป็นอย่างไรบ้างนะคะยุ่งยากไหม วุ่นวายไหม ถามนู่นถามนี่ไหม แต่สิ่งสำคัญเนี่ย เจลเราพกได้นะคะ ขวดเล็กๆ พกได้นะคะ ใหญ่ๆมากนะคะ เจลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เจลพกได้นะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ก็พกได้นะคะ มาสก็เอาไปหลายๆอันนะคะ อย่างที่ เค แอล เอ็ม เขาจะประกาศบนเครื่องว่า เปลี่ยนมาสทุกๆสามชั่วโมงนะคะ แต่ว่าก็คงไม่ค่อยมีใครมาเปลี่ยนทุกสามชั่วโมง ก็คงจะหลับกันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่พี่หนงก็เปลี่ยนไปสองสามอันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำต้องระวังล้างมือให้สะอาด ล้าง soap ล้างสบู่ให้นานๆ แล้วก็ใช้สเปรย์ใช้เจลฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ก่อนออกจากห้องน้ำใช้ทิชชู่จับตัว handle นะคะ มือจับนะคะ ใช้ทิชชู่กดก๊อกนะคะ อย่าเอามือเราลงไปกดนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าใครใช้กันบ้าง ถึงว่าทุกๆท่านจะตรวจ โควิด test มาแล้วนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยก็คือฟรีจากโควิด แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเราเองนะคะ แล้วก็คนที่เนี่ยผู้โดยสารที่นี่ก็ระวังตัวมากๆนะคะ อย่างสมมุติว่าเราไปเดินใกล้ๆเขาเขาก็จะ ขยับตัวหนีเลยทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรอคิวนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีทิ้ง social distancing นะคะ ก็จะวางเนี่ยพี่หน่งขออนุญาตนะคะ ก็จะวางหมุดไว้เป็นจุดๆเลยนะคะ ว่าจะมีจุดที่วางเท้าเนี่ยเห็นข้างหลังไหมคะ เป็นจุดวงกลมสีฟ้าเนี่ยนะคะ ก็คือจุด social distancing ห้ามคนมายืนต่อกันข้างหลังพี่หน่งเนี่ยนะ ห้ามคนมายืนต่อกันติดกันจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเคารพกฎระเบียบเขานิดนึง แล้วก็ที่นี่เขาค่อนข้าง strict มากๆเลยนะคะ ก็จะมายืนคุยกันเป็นเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนอย่างคนไทยนะคะ มาไปไหนก็ไปกันเป็นแก๊งคุยกันเสียงดังไม่ได้นะคะ ก็ต้อง เอ่อต้องเคารพกฎระเบียบแล้วก็ความปลอดภัยของของเอ่อสาธารณสุขของเขาด้วยนะคะ เอ่อที่นี่เขาจะมองหน้าเราเลยนะคะ ถ้าเราไปยืนใกล้เขานะคะ เกินกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ หรือหรือไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเลี่ยงได้ก็ก็เลี่ยงนะคะ เพราะว่าเอ่อเราเป็นประเทศที่ civilized เพราะฉะนั้นเราทราบเรื่องสาธารณสุขดี แล้วเราก็เราก็ในช่วงหนึ่งเราก็ผ่านมาอย่างสวยงามนะคะ ช่วงแรก ช่วงแรกปีแรกปีสองประเทศไทยก็ผ่านผ่านวิกฤตมาอย่างสวยงาม ไม่ได้กระทบหนักหนาสาหัสเหมือนอย่างประเทศอื่นๆที่มีผู้ป่วยเสียชีวิตมากมาย แล้วก็ถือว่าเรายังโชคดีนะคะ แม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะ ลำบากใจกันนิดนึงนะคะการระบาดยังไม่สามารถควบคุมได้ แต่เชื่อว่านะคะ ถ้าเราช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ระวังรักษาสุขภาพนะคะ ไม่ไปในสถานที่ที่มีมีคนเยอะๆนะคะ แออัดเป็นชุมชนนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ใช้สเปรย์ใช้เจลอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ใส่แมสแล้วก็เปลี่ยนแมสด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวตัวแมสที่เป็นผ้าแบบนี้นะคะ ก็ก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ surgery mask ต้องเปลี่ยนทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่า หก ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็ น่าจะเรียก boarding แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ติดตามเพจพี่โหน่งเร็วๆนี้นะคะ ว่าเราจะอัปเดตอะไรบ้าง วันนี้ก็คงจะแบบไม่ได้สวยตระการตานะคะ เพราะเดินทางเราก็เหนื่อยมากนะคะ ก็เอาไปตามสภาพนี้นะคะ ได้ดีสุดเท่าได้เท่านี้แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมีเวลาก็จะจะจัดเต็มให้นะคะ แต่ตอนนี้ต้องขออนุญาตขอดูแบบ ใสๆนะคะ แบบเดินทางก็ลุยๆหน่อยนะคะ ก็ลุยๆหน่อยก็อาจจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจัดเต็มนะคะ ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ เอา เอาที่เราแบบ เวลามันกระชั้นนะคะ แล้วก็ เราก็ต้องใส่แมสใส่อะไรด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ออมง่ายๆ สบายๆ by Air p'nong ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ viewer ทุกท่านนะคะ